โอ้จะงงไอ้นี่ยม,มาอา้าวอยู่ฮัลโหลอยู่ไซด์อย่างนี้นะห้อยไปเพื่นมีท่านอะไรมาห้าบแน่ยไปเพื่อนอย่งนี้นี่ไปไป คาเวียรถก็เ เป็นยงยเ็มยูกเพรถไทยี่โอ้ยไว่าทุกมกอไปเียนัันเลยนะเป็นยังว่ารถอันน,น,นี้ก็ โคตรทันแล้วมันเบิดบ่ลน้ำมันกระยางอย่างนี้ควบกับผู้นั้นก็ดีเลยด้มีรถที่มันทุกไม่ยากแบบนี้หรอก ย้อนมันทุกงานเลยเนาะคือกูพังกูหนีกูกำล่มั่งกูท